สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับมื้อนี้พามาหมกปลาปลาหยังก่อนนี่
ซิวแก้ว
ปลาซิวครับปลาซิวแก้วจากแม่น้ำชีนะครับผมยามมื้อแลงครับผม
แม่ไปสอนมาตมา
ครับไปสอนแล้วก็มานะครับผมนี่โอ้ใสๆครับมีแต่ตัวงามๆเลยครับ อันนี้ใส่หยังเนี่ยครับใส่ผักกะแยงกับอีหยังแน่นี่
ใส่ผักกะแยงครับ ไข่ตู
ดับข้าวบ่
ครับ
ตะไคร้นะครับ
ตะไคร้
อันนั้นก็ใบตองนะครับต้อง เขาเอิ้นว่าจั่งใดก็ร่นบ่
ให้มันอ่อน
ร่นให้มันอ่อนนะครับมันจั่งสิห่อหมกง่ายนะครับนี่ครับพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ครับ เราก็ไปสอนมาได้วังหันครับก็ได้เฮ็ดคำจักหน่อยแหน่นะครับผม
ตอนซี่มันด้วยครับ
นี่ครับพี่น้องปลา เอ้ยตัวงามใสติ่งหลิงเลยปลาแม่น้ำชี คักคักคัก นี่แนวกัดก็ใส่ไม้นะครับ จั่งบ่เป็นอันตราย นี่วิธีการห่อหมกนะครับผู้ใดบ่เคยเบิ่ง ใส่ใบตองครับนี่ โอ้มันก็ขายกันกับหมกละ20 30 บาทด้วยเด้อพี่น้องบ่น้อยเด้ซ้ำนี่ซั่วสิหามาได้เนาะซั่วสิได้มาปรุงมาหมก
ก็จะมาสอน
ฮะ
ก็จะไปสอนได้
เนาะ นี่ครับ หอมหอมตะนายเลยหอม
ก็เป็นแยง
สิแม่นหอมผักกะแยงเนี่ยซั่นนะ
ใส่ผักกะแยง ใส่หมกไง เพราะว่าพี่น้องหลาย
แบ่งเฮียนละเฮียนละเฮียนนะครับ
แค่ละหมก
บ่ขายดอกแบ่งไปซื่อๆนะครับ ใส่หัวให้เบิ่งนี่พับทางข้างออกไป บีบกลางเขาพับทางข้างเขานะครับ นี่แล้วก็กดเข้าไป ห่อขนมก็ห่อจั่งซี้บ่ แม่นบ่ ห่อขนมหมกแหมก็สิห่อคือกันตั่วเนาะมันหมกเนาะ
นอนครับ
นี่ครับพี่น้อง
เฮาขนมมัน
ใส่ยกขึ้นโชว์กันนะ นี่ครับงามครับงาม
เอาพามาไหม
อย่าห่อหลายเด้อครับห่อหลายห่อหลายก็บ่ดีนะครับพี่น้องมันสิ
เจ็ดต่อ
บ่สุก
เจ็ดคือเก่าบ่แม่
คันห่อน้อยก็บ่ดีมันสิไหม้นะครับผมต้องห่อให้มันพอดีประมาณพอดีจักชั้นแม่ สามชั้นบ่
ตามสั่น
สามชั้นสิพอดีนะครับใน
เพราะว่าปลานี้มันสุกไว
โอ้ขึ้นอยู่กับปลาที่เราหมกนำนะครับ คันอิหยังสุกยากก็ ต้องใช้เวลาโดน
อันนี้ปลาแก้วมันสุกข้าวเดียว
ปลาแก้วซั่วสิเบิดกะละมังครับนี่ ก็สิได้หว่าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็สิบ่ได้หว่างแปดหมกแปดเรือนอยู่บ่ครับ
พี่
โอ้หลายอยู่ตั่วล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิได้พอ10อยู่ล่ะครับพี่น้อง
รีบหมกครับ
เนาะ เทื่อละทัพพีทัพพีหนึ่ง
ไปอีกแล้วครับ นี่ปุ๋ย
โอ้บ่แม่นคนโทรเข้ามาซื้อหมกเราบ่
นี่ครับ
โอ้
หมก
ยามมื้อแลงครับ มืดจักหน่อยล่ะครับแต่ว่าก็เปิดไฟก็เห็นอยู่ดอกเนาะ
มันแต่แม่เนาะ
แม่นแล้ว ไปนั่งเฮ็ดหลังครัวครับพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านบ้านง่ายง่ายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกจักห่อก่อนวิธีการห่อหมกผู้ลางคนอาจจะห่อบ่เป็นนะครับ ตักใส่หลายมันก็สิล้นนะครับผม บ่แม่นว่าสิตักใส่เต็มๆเดะห่อบ่ได้เดะ เราต้องเบิ่งขนาดใบตองเรานำนะครับนี่ ใส่ประมาณนี้ครับ
ผักกะแยง
มันก็พับเข้าจั่งซี้นะครับนี่พับตุ่มทางข้างเข้าบีบเข้านี่ ก็บีบเข้าทางข้างอีกด้านหนึ่งให้มันประกบกันจั่งซี้นะครับ นี่กัดบัดนี้ กัดก็กัดไปธรรมดานี่ล่ะเสียบลงก็งัดขึ้นนะครับ นี่โอ้1 2 3 4 5 6 7ปลาก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องพอได้ แซ่บหั้นใหญ่มันก็บ่แซ่บนะส่ำนี้ล่ะมันมีแคลเซียมมันมี วิตามินหลาย
อันนี้แหละแคลเซียมหลาย
ยามหมกแล้วก็แจ๋วหอมคือสิหอมต้วยๆอยู่เนาะ
เอาขึ้นไหมน้อง
ก็สิส่ง แลงนี้แหละครับ
เปรี้ยวเล็กย่างมาเนี่ยลูก
ไปเอาเหล็กปิ้งมาค้างไปเดี๋ยวสิปิ้ง
อันนี้ใหญ่ผลมากไป
เดี๋ยว ครับหมกนี่ นี่อันนี้เราสิค้างเทิงเหล็กปิ้งนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวไปเตากันเลย
ติดเต่าก็เลยไปลูกไป
นี่ครับไฟกล้าๆร้อนๆบ้านๆเลยครับมื้อนี้หลังครัวเฮ็ดสดๆเลย นี่ค้างเลยค้างเลยเอามาค้างเลย
หมดแล้วนะจ๊ะ
ได้จักหมก
ได้10 กว่าโมง
โอ้เตาเราบ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้อง
อีปื้อว่าอะไรก็อีปื้อว่าได้หลาย ได้หลายหมด
มานี่มานี่มานี่นี่ครับ โอ้หาหมกแล้ว หก โอ้หมกนี่คือใหญ่แล้ววะ เจ็ดพี่น้องเจ็ด แปด ปาด
ได้10หมกพอดี
เก้า ว่าหั่นข้อยขายข้อยได้เงินหลายเดะนี่ ขายหมกละ40 40นี่โอ้ย
เออหรือไง
ว้ายมันหายากเนาะ
ที่สอนซี่ผมนี่
บ่แม่นน้ำบ้านเราเดะพี่น้อง สอนซี แต่บ่ขายดอกครับแบ่งปันพี่ปันน้องไปผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อขี่มาเอาเลย ตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้เราได้กินข้าวแรง
แม่นครับตอนนี้ทันได้กินข้าวแลงครับ ส่วนสิท่าหมกแล้วนะครับ
นั่นเนาะ
10หมกพอดีวะ
10หมกพอดีนะคะ
10หมกครับพี่น้องเอ้ยหมกปลาแก้วครับหมกปลาแก้ว
ช่วยกันเฮ็ดนั่นล่ะมันจั่งเลี้ยวเร็ว
เอา สำหรับวันนี้ก็ ไปเพียงเท่านี้แหละครับส่วนสิมันสิสุกมันก็สิด้นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
น้องมันคือกาแถวลง
ฮะมันกล้าโพดบ่
อืม
ห่วยๆๆหมกต้องใส่ไฟอ่อนบ่
เอาเตาใส่เอาเปรี้ยวส่วนเอานั่นใส่
โอ้อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตใส่รถไฟก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เท่า